คุณครูมีตัวอย่างงานประดิษฐ์มาให้นักเรียนดูนะคะ นี่คือที่ใส่ดินสอหรือที่ใส่ปากกานะคะ ที่ทำมาจากเศษวัสดุก็คือ แกนกระดาษชำระหรือแกนกระดาษทิชชู่ แล้วก็หลอดดูดสีต่างๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการทำค่ะ แกนกระดาษทิชชู่ หลอดดูดน้ำสีต่างๆ กระดาษแข็ง ปากกาหรือดินสอ กาว แล้วก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์เอาไว้ เพื่อที่สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้วิธีการประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอกันนะคะเด็กๆ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ แกนกระดาษทิชชู่ หลอดดูดน้ำ กระดาษแข็งสีต่างๆ ปากกาหรือดินสอ กาว แล้วก็กรรไกรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจะมาทำตามคลิปที่คุณครูสอนค่ะ อุปกรณ์มีพร้อมแล้วค่ะ มีกรรไกร ไม้บรรทัด แล้วก็กระดาษแข็ง แล้วก็ แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ และหลอดดูดน้ำค่ะ อยู่ที่บ้าน และก็กาวค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ระวังโดนไมค์ โอเค เดี๋ยวโอเค แกนกระดาษทิชชู่ทำไงคะ ต้องวัดไหมว่า เพราะว่าเราจะต้องเอาสองอันเนี้ย ไล่ระดับกันถูกต้องไหม
จ้ะ
อ่ะ ประมาณ3นิ้วเนาะโดยประมาณเนาะ
3 นิ้ว
ประมาณ3นิ้วกะระยะเอา
ทำไม แม่ต้องตัดด้วย
แม่ใช้แค่ จิกรอยไว้เฉยๆ3นิ้ว
อ๋อ
เนาะ
ค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้แม่ตัดให้
เฮ้ย
มันจะได้ตรง
เดี๋ยว จะตัดลึกไหม
โอ้ยไม่ลึกหรอก
กลัวมันจะลึกอะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า หนูกลัว
เนี่ยแหละตามรอยจิกเนี่ยแหละ
อ่า
โอเค
ไม่
คราวนี้น้องจีด้ามันได้สองอันแล้วที่ไม่เท่ากันถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
หนูก็เปิดกาว
หนูคิดว่าต้องเอาติดกัน
ใช่ไงเอากาวหนูทากาวเลยค่ะลูก
จ้ะ
ระวังอย่าให้กาวเยิ้มนะคะ
จ้ะ
ทากาวดีๆ
ขอแปะด้านข้างก่อน เดี๋ยวไปเขียน
ทากาว
เอาไป
ด้านข้างตรงนี้ ทาให้คุณครูเห็นกล้อง ทากาว พอก่อนนะ
จ้ะ
เอาละ ได้แบบนี้ละ
เขียนเก่า
มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ทากาวค่อนข้างจะหนานิดนึงเพราะว่าเพื่อให้มันอยู่ใช่ไหมน้องจีด้า
จ้ะ
เอาละแต่จริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องเยิ้มขนาดนี้ก็ได้นะ
<laughs>
ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นแกนดินสอแบบ
ถ้ามันไม่ทัน
ที่ใส่ดินสอแบบลดหลั่นกันไปเนาะเป็นต่างระดับเนาะจากนั้นเราก็เอาอันเนี้ย กระดาษที่เราตัดเมื่อกี้เนี้ย
จ้ะ
ที่เป็นกระดาษปกถูกต้องไหมคะซึ่งค่อนข้างจะมีความแข็งนิดนึงก็คือประมาณ120กรัมก็
ดำจ้ะ
แกรมค่ะไม่ใช่กรัมแกรมถูกแล้วกรัมอ่ะมันเป็นน้ำหนักแกรมอ่ะมันคือความหนาของกระดาษ
อ๋อ
นะคะ ดูนะ
ใหญ่นิดหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ เอากาวเนี่ย หยอดที่ฐานถูกต้องไหม
จ้ะ
เอาละน้องจีด้าทากาวเลยลูก ไม่ต้องหนามากเนี่ยตรงฐานรอบๆอย่างเงี้ยอ่ะ
อุ้ย
ลอง
ทำไม นะ ฐานรอบๆกลัวโดนกาว
ใช่ทารอบๆ เพื่อจะเอาไปแปะกับกระดาษปกของเรา ไม่ทันใจแม่เลย
<laughs>
โอเค
ไม่ได้
อ่ะปิดฝากาวซะเดี๋ยวหนู ทำร่วง
หนูไม่เคยทำร่วงอุ๊ย
นี่ กะระยะกะองศาให้ดีแล้วก็แปะลงไปกับฐานที่เราเตรียมไว้เนาะ
จ้ะ
โอเค อ่ะปิดปิดปิด
หนูแค่ทารอบๆเอ้ยหนูแค่ติดรอบๆได้
มา คราวนี้
ติดมือ
เรารอกาว
แฮ
ใช่ไหมคะ
่
รอกาวแห้ง ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะมันก็จะแห้งนะคะ
จ้า
แต่ถ้าเกิดเราอดใจไม่ไหวแบบอยากทำต่อเลยก็เอาเลย เริ่มเลยไหม
No no no
เราจะสลับสีหรือว่าเราจะไม่สลับสี ลองคิดสิ จะสลับสีหรือไม่สลับสีตอนนี้เรามีหลายสีด้วย
สลับสี
สลับไปสลับมาหรือจะสลับแบบนี้ หรือจะเอาแบบสีล้วน สีล้วนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
หนูว่าสลับไปใหม่
สลับไปมาใช่ไหมคะตลอดทั้งสองอันนะ
หนูจะเอาสีชมพูติดก่อนแล้วก็เอาสีฟ้าแล้วก็ชมพู
อันนี้มันเป็นสีส้มพาสเทลนะลูก ไม่ใช่สีชมพูนะคะหนูดูดีๆมันเป็นสีโอโรสนะคะสีส้ม
มันเหมือนสีชมพู อุ้ย กาวติดนิ้ว
หนูก็กะระยะตรงนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วดูซิความสูงของน้องอ่ะเท่าไหร่
อีกอันนึงหนูจะ อัด ไป
นะคะ
จะ
หนูก็จะตัดประมาณนี้ ถูกต้องไหม
ว้าสวย
มาดูซิ
สวยจุง
เท่ากันไหม
โอ้ โห
งั้นส่วนนี้ก็ เก็บไว้ทำอย่างอื่นใช่ไหม อ่ะ คราวนี้กะระยะอันนี้ละ หนูตัดแบบเนี้ย สัก10 อัน
โอเคจ้า
เอาส่วนฝั่งเนี้ยทิ้งมา
จ้า
เดี๋ยวไว้ทำอย่างอื่น
ขอ ตั้งให้มัน พอดีกับปุ๊บ
โอเคเยี่ยมมาก อ่ะตัดให้เท่าๆกันสัก10 อันอ่ะ
เออไม่ทำแล้ว เดี๋ยวหรือเปล่าไม่รู้
โถลูก ลูกก็ทำอย่างนี้สิคะทีละอัน นี่แล้วก็ตัดอย่างนี้
เบี้ยวหรือเปล่า
เห็นไหม
จ้า
ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าไหม
จ้า
เออ อ่ะจัดการค่ะ
จ้า จ้าจ้า
กะเอาด้วยสายตาค่ะลูก
อืม ก็ตัว อืจ้า เก้าติดเลย
ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นศิลปะ
ไม่ใช่ อ่ะ เหลว อ๋ออยู่นี่ <laughs> แล้วก็ อันนี้เนาะอ่ะ
คราวนี้นะคะ หนูก็เอากาว ร้อนอะแปะตรงนี้ อันนี้ที่เราเอาสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อไม่เห็นขอบข้างล่างเนาะ
ค่ะแต่หนู
เดี๋ยวเอากาวร้อนยิงตรงนี้
กลัวจะลวกมือ
ไม่ต้องกลัว แม่ทำมาเป็นอาชีพแล้ว
เฮ้ย
นี่ เห็นไหม
เฮ้ย เหมือนใหญ่มันมือ
สลับฟันปลาถูกต้องไหม อ่ะ คราวนี้หนูลองทำ มีแค่นี้เอง
ไม่
<laughs> ไม่หนูกลัว หนูกลัวอะไร
หนูกลัวลูกยิงแล้วมันก็พองหมด
มันไม่ลวกหรอก นักรบย่อมมีบาดแผล
บาป
บาดแผล จะพูดผิดเนี่ยแหละ <laughs> ยังมาตอกย้ำ
บาป
นักรบย่อมมีบาดแผลลูก
หนูก็มีบาดแผลนะแต่มันหายไปแล้ว
เห็นไหม อ่ะ หนูลองทำดู เนี่ย ค่อยๆทำ ค่อยๆยิงปืนกาว ค่อยๆทำไปนะคะ
เฮ้ย
อ่ะ ด้านนี้ ด้านนี้ ใจเย็น ค่อยๆทำ
ปึ๊บ คราวนี้หนูเสร็จฝั่งนี้แล้วนะคะ
แล้วหนูจะทำอะไรต่อ
ค่ะ หนูก็จะเอาหลอดสีฟ้าติด2อัน ค่ะ
สีฟ้าติด2แล้วก็สี
ชมพูติด
ส้มติด2ใช่ไหม งั้นต้องตัด ให้มันเท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูความสูงของน้องก่อน
เฮ้ย
ประมาณนี้เนาะ
เฮ้ย
โอเค
จับ
งั้นเดี๋ยวแม่ตัด แล้วหนูก็เป็นคนแปะ โอเคไหม
โอเค
เอาแบบนี้ใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวแม่ตัดให้
ก็เอาส่วนเกินออกก่อนนะ
อ่ะ
โอเคส่วนเกิน อุ้ย ก็ชี้จับ ติด จะส่วนเกินไม่เป็น เหมือนผักมันจะ อยู่ไม่ใช่ แล้วก็บีบ แล้ว
มันเป็นศิลปะไง
กดเข้าไปแน่นๆ ไว้ติดกาว ไม่เป็น ปาซ้ำๆ แล้วก็ นี้ หนูก็เบิกว่าสี
พอไหม
จะ
ลองดูก่อนนะ
ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราตกแต่งเพิ่มเติมเนาะ
จ้ะ หนูเห็นแม่บอกตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวแม่ทำโบติดให้
แม่มีมากกว่าโบอีก
ฮะ
เดี๋ยว
ใช้ริบบิ้นเลยเหรอ
แม่ไปเอาของที่เหลือๆก่อน
ก็คือใช้ริบบิ้น
ใช่ไปหาของเหลือก่อน
ทำไมต้องใช้อันนั้นอันใหญ่จังวะ
มันง่ายไงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ของเหลือที่ทำเล่น
ทำเล่นของแม่
เอาละ เอาละ
แม่เอาไปขายได้ไหมเนี่ย
เอาตะขาบ ไม่ เดี๋ยวเอาตะขาบมาล้อม โอไหม
จ้า
เอาตะขาบมาล้อมเลย พอไหมเนี่ย อุ้ยพอ มันคือดีงามพระรามแปด
เราต้องตัด ส่วนไหน
เดี๋ยวจะยิงปืนกาวให้ ใจเย็นๆ
แล้วคุณแม่เอาเข้าไปได้ไง
ใจเย็นนะจ๊ะ
เอาเข้าไปได้ไง หนูทำไม่ได้นะเอาไปอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้แม่จะแปะให้เก็บรายละเอียดให้ เดี๋ยว ดึงไอ้ ยึกหยืยยึกหยืยเนี่ยก่อนมันเป็น ไอ้เขาเรียกอะไรหยักใยกาวร้อนอะ เป็นเยื่อกาว
เอามาทำแมงมุม
พร้อมยังเราจะเอาไว้ประมาณไหนตรงกลางหรือจะเอาไว้ข้างล่าง
ตรงกลาง
สรุปตรงกลางใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ตรงกลางก็คือประมาณนี้
จ้ะ
โอเคนะ
มันก็จะเท่ากับอันนี้
โอเคนะ
จ้ะ
ตรงนี้นะ
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมไม่เอาชิดขอบล่างนะ
ไม่จ้ะ
จัดไปอย่าให้เสีย
ยิงก็เป็นตัวแสบเลย เหมือนกับคุณครูภาษาอังกฤษ มันจะยุ่งยาก
ถ้าเรายิงไปกับตัวหลอดเดี๋ยวหลอดละลายยิงไปกับตัว ริบบิ้นที่เราถักดีกว่านั่นคือเศษของเก่า ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
เมื่อกี้ยังยิงอยู่เลย
เมื่อกี้พลาดเพิ่งนึกขึ้นได้ ว่าเดี๋ยวมันพัง
หน้าของฉัน ไปถึงแล้วหลังจากที่เราถึง
ไปเอาแท่งกาวมาเพิ่มจ้ะ เพราะว่าแท่งกาวจะไม่พอ
จะ ช่างกาวอยู่ตรงไหน
น่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ อุปกรณ์เราเยอะแยะ
เอาอันนี้ด้วยค่ะ เผื่อ อาจจะช่วยได้
มันจำเป็นต้องใช้แท่งกาวเยอะหน่อย
หนึ่งอัน
เพราะไม่งั้นมันจะไม่ติด แม่เดินเส้นเบี้ยวไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
สามอัน
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว ตกใจนึกว่าจะเดินเส้นเบี้ยวแล้วอ๋อร้อน ร้อนแล้วเจ้าค่ะ
หนูก็ได้ทำหลอดแล้ว
ดู เนี่ยมาลองแปะไหม
หนูว่ามันจะยิงยังไงอ้อ
อุปกรณ์เราเยอะแยะ
ตกใจ
เอาของเหลือใช้ของแม่เนี่ย อยากได้หัวพญานาคเดี๋ยวจะติดให้
เนี่ยลูกตา
แต่ต้องไปหาก่อน
หัวพญานาค แม่ทำเล่นๆ ที่ทำ
ทำไว้นานแล้วล่ ตอน ช่วงทำเล่น
อ๋อ ทำเล่นอยู่บ้าน ดูซีรีส์ไปด้วย
เฮ้ยไม่ได้ดู ตอนหลังนี้ อบรมออนไลน์อยู่
หมายถึงว่าอบรมเสร็จแล้วจ้ะ
โอเค นี่
โอ้ดอกไม้สวยจังเลย
อันนี้เราเยอะแยะ เห็นไหมใส่ glitter เข้าไปให้มันสวย
จ้ะ หนูขอเลือกเองได้ไหมอ่ะ
ๆนี่เดี๋ยวใส่ดอกไม้ไปตรงส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่
ขอเลือกเองนะ
เขาเรียกอะไรได้จ้ะส่วนที่มันแบบ ขี้เหร่มันเป็นรอยต่อ
พี่โบหนู
แล้วก็เอาดอกไม้มาติดซะ
พี่โบ สีนี้
หาใบไม้ให้แม่อีกไหม
ได้จ้ะ ขอเป็นสีเขียวใช่ไหม
Yes sir madam
แม่จ๋าอยู่ใกล้ๆก็ดีนะ Yes sir แปลว่าได้ ด้วย
พอแล้วพอแล้ว
อะไร
ขอใบเดียวเอามาซะเยอะเลย แล้วหนูก็ ตกแต่งด้วยดอกเองเลย
จ้ะ นี่ ดอกแบบว่าเอ้ย ทำไมมันติดจัง อ๋อเป็นดอกแบบเทียม
เห็นไหม ได้ความงามแล้ว เอาดอกไม้มาติด
แม่หยิบหลักสีหน่อยนะย่าหยิบสีเขียว
นี่ อ่ะ หลากสีดีไหมล่ะ
สวยจัง
เดี๋ยวแม่ดึงจากใยมันออกก่อน
เดี๋ยวหนูดึงด้วย
อ่ะ
แม่ติดเอาให้หนู หนูจะเอาสีเหลืองค่ะ เอาสีแดงก็ได้ นี่ติดตรงนี้ ติดตรงนี้ เฮ้ย แม่จ๋าอยากติดแบบ
แล้วแต่เลย
แม่ติดให้หนูหน่อย
สักครู่
จ้า ปูก่อน
สีอะไรสีเหลืองเหรอ
สี โอเคสีเหลือง สีชมพูน่ารักน่ารัก อุ๊บ sorry มีแบบนี้ด้วย
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายหนูขอติดเองนะ
ระวังร้อน นั่นไง ก็เวลาวางหนูก็ต้องดูว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนไม่งั้นแม่จะมาช่วยทำแปะอะไรละจ๊ะ
นะ แม่วางผิดจ้ะ
มันเป็นศิลปะ
โอเค ดีนะไม่ร้อนมาก
พอไหม
จ้ะ
3 ดอก
แต่ ขอติดข้างบนอีกนิดนึง
ข้างบนตรงไหนจ๊ะ
ตรงนี้จ้ะ ติดกาวตรง
เข้าไปในช่องเนี้ยเหรอ
ใช่
เอากี่อัน
หนึ่ง สอง สาม
นี่แปะอย่างนี้แล้วแทรกตัวมันเข้าไปข้างในอย่างนี้ นี่อย่างนี้
ห้าอัน มีอีกสี่อันติดอีกสี่อัน ขอติดโบสีด้วยตรงนี้
ตรงเนี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
มันจะเลอะไปไหมเดี๋ยวโบเดี๋ยวดอก
ไม่เป็นไร ติดรอบมาตรงนี้หนึ่งสองสาม
ไล่ไปรอบๆนี้เลยใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ต้องฝั่งนี้ด้วย
โอเค
หรือจะเอาแค่มุมตรงนี้
มุมตรงนี้อันเล็กๆติด
โอเคได้มุมตรงนี้ เพราะกาวร้อนมันอันตราย แม่ถึงมาช่วยนี่ไง
จะ โอ้ยติดโบ
สรุปอันนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมเอาเฉียงๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
จะ หนู ลืมพูด ขออีก เปลี่ยนสีกันนะสีชมพูติดยัง ติด ยังไม่ติดอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
จะ
มันเลอะเทอะไปไหม มันดูเลอะไปนะ
จะ
สีเขียวมีข้างล่างแล้วจะเอาสีเขียวข้างบนอีกทำไมล่ะลูก
แล้วหนูหาโบที่มันสวยๆสีแดงก่อนนะ โบสีแดงอยู่ไหน ว้า สวยจังเลยนะ ทีนี้หนูก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสวยไหมคะ วิธีการทำค่ะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องเสร็จแล้วอ้วกหนึ่งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้กดไลค์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืม Subscribe นะคะ
<laughs> บาย